ในช่วงสงครามเย็น การแข่งขันทางอวกาศระหว่างสหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียตเป็นหนึ่งในเหตุการณ์สำคัญที่กำหนดทิศทางของโลกในยุคนั้น ท่ามกลางความลับและการปกปิดข้อมูลของรัฐบาลโซเวียต ทฤษฎีสมคบคิดเกี่ยวกับนักบินอวกาศที่หายสาบสูญก็ได้ถือกำเนิดขึ้น หลายคนเชื่อว่ายูริ กาการินไม่ใช่มนุษย์คนแรกที่ขึ้นสู่อวกาศ แต่มีนักบินอวกาศคนอื่นๆที่เสียชีวิตหรือสูญหายระหว่างภารกิจซึ่งถูกสหภาพโซเวียตปกปิดเป็นความลับ และคุณกำลังฟัง Redfile Podcast แนวคิดเรื่องนักบินอวกาศลับ หรือว่า Phantom Cosmonaut เป็นทฤษฎีสมคบคิดที่มีมานาน โดยอ้างว่าสหภาพโซเวียต หรือ ยู เอส เอส อาร์ อาจปล่อยยานอวกาศพร้อมนักบินมนุษย์ขึ้นสู่อวกาศ ก่อนที่ยูริ กาการิน จะประสบความสำเร็จในการบินขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด และภารกิจเหล่านั้นจบลงด้วยการที่นักบินอวกาศเสียชีวิต ซึ่งถูกปกปิดเป็นความลับ ทฤษฎีนี้กล่าวว่านักบินอวกาศเหล่านี้เสียชีวิตในอวกาศเนื่องจากอุบัติเหตุหรือความล้มเหลวของอุปกรณ์ แต่การมีอยู่และการเสียชีวิตของพวกเขาถูกปกปิดไว้เป็นความลับ เพื่อรักษาภาพลักษณ์ของความเหนือกว่าทางเทคโนโลยีและอวกาศของสหภาพโซเวียตในช่วงสงครามเย็น แม้สงครามเย็นจะสิ้นสุดไปนานแล้ว แต่ผลกระทบจากความลับของสหภาพโซเวียตและความหวาดระแวงที่แพร่หลายในยุคนั้นยังคงก่อให้เกิดข่าวลือและทฤษฎีสมคบคิดที่ยังคงมีอิทธิพลต่อเนื่องมาจนถึงศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ตั้งแต่ทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ มีการคาดการณ์ว่ายูริ กาการินอาจไม่ได้เป็นมนุษย์คนแรกที่ขึ้นสู่อวกาศ ตามทฤษฎีเหล่านี้นักบินอวกาศที่เดินทางก่อนหน้าเขาอาจจะเสียชีวิต ถูกจับหรือสูญหายในภารกิจของพวกเขาเอง แม้ว่าจะฟังดูเป็นทฤษฎีสมคบคิดที่อยู่นอกกรอบแต่ตำนานของนักบินอวกาศที่หายสาบสูญนี้มีน้ำหนักมากกว่าการคาดเดา เนื่องจากสหภาพโซเวียตมีประวัติการปกปิดการเสียชีวิตและภัยพิบัติมาอย่างยาวนาน จึงไม่ใช่เรื่องที่จะเป็นไปไม่ได้เลย ที่พวกเขาจะปกปิดภารกิจอวกาศที่ล้มเหลว มีรายงานการเสียชีวิตและอุบัติเหตุหลายกรณี รวมถึงการเสียชีวิตของนักบินอวกาศคนหนึ่งในระหว่างการฝึก ซึ่งได้รับการยืนยันจากทางสหภาพโซเวียต แต่เหตุการณ์เหล่านี้ถูกปกปิดไว้ บางกรณีเป็นเวลานานเกือบ ยี่สิบ ปี นอกจากนี้การบันทึกเสียงลึกลับและคำให้การจากนักเขียนและนักวิทยาศาสตร์ยังทำให้ทฤษฎีนี้ดูมีน้ำหนักขึ้น แม้ว่าจะไม่มีหลักฐานที่ชัดเจน และหลายคนมองว่าเรื่องราวเหล่านี้เป็นเพียงการสร้างความหวาดกลัวต่อสหภาพโซเวียตเท่านั้น แต่ผู้ที่เชื่อยังคงรอคอยวันที่จะมีหลักฐานที่พิสูจน์ได้เกี่ยวกับนักบินอวกาศที่หายสาบสูญเหล่านี้ หวังว่ามันคงจะปรากฏขึ้นมาในสักวัน ตามทฤษฎีมีชายสามคนที่เดินทางสู่อวกาศก่อนยูริกาการิน ซึ่งนักบินอวกาศชาวโซเวียตยูริกาการินถูกกล่าวขานว่าเป็นมนุษย์คนแรกที่ขึ้นสู่อวกาศ แต่ผู้ที่สนับสนุนทฤษฎีนักบินอวกาศที่เสียชีวิต เชื่อว่ากาการินอาจจะเป็นเพียงคนแรกที่สามารถผ่านภารกิจโดยไม่เสียชีวิต หรือถูกลักพาตัวไปโดยชาวต่างชาติ ทฤษฎีเกี่ยวกับนักบินอวกาศที่เสียชีวิตหรือถูกจับกุมอ้างว่ามีนักบินอวกาศอย่างน้อยสามคนที่ขึ้นสู่อวกาศก่อนกาการิน หากเรื่องนี้เป็นจริง จะเปลี่ยนแปลงเรื่องเล่าเกี่ยวกับการสำรวจอวกาศที่เรายอมรับกันมาอย่างสิ้นเชิง ในจำนวนนั้นนักบินอวกาศสองคนถูกกล่าวหาว่าเสียชีวิตในภารกิจของพวกเขาเพื่อหลีกเลี่ยงการปรากฏตัวและการแสดงออกถึงความอ่อนแอของโซเวียตในสายตาชาวโลก สหภาพโซเวียตจึงปกปิดการเสียชีวิตเหล่านี้ ส่วนคนที่สามวลาดิเมียร์อินยูชิน เชื่อกันว่าเขาลงจอดในประเทศจีนและถูกจับกุมตัวไว้นานยังไม่มีกำหนด พี่น้องชาวอิตาเลียนชื่ออาคิเล่และโจวานนี่ยูดิกาคาร์ดิจิเลียหลงไหลในกระแสการแข่งขันทางอวกาศมาก จนพวกเขาถึงกับต้องตั้งสถานีเพื่อรับฟังความเคลื่อนไหวของในอวกาศในเมืองดูรินในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เพื่อตรวจจับสัญญาณการสื่อสารจากยานอวกาศ พี่น้องคู่นี้เคยอ้างหลายครั้งในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ว่าพวกเขาจับสัญญาณจากยานอวกาศลับที่ปล่อยโดยสหภาพโซเวียตได้ ในเดือนพฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ พวกเขาอ้างว่าจับข้อความจากภารกิจลับของโซเวียตต่อมาในปีเดียวกัน ก่อนที่ยูริกาการินจะขึ้นสู่อวกาศ พี่น้องคู่นี้อ้างว่าพวกเขาได้ยินเสียงหายใจที่ขาดห้วงและเสียงเต้นของหัวใจที่เร็วผิดปกติของนักบินอวกาศที่กำลังจะเสียชีวิต ในปีต่อๆมาพวกเขาได้ปล่อยบันทึกเสียงที่พวกเขาอ้างว่าเป็นเสียงนักบินอวกาศที่กำลังจะตาย โดยหนึ่งในบันทึกที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดคือเสียงนักบินอวกาศหญิงที่กำลังไหม้เป็นเถ้าถ่านขณะกลับเข้าสู่ชั้นบรรยากาศโลกคำกล่าวอ้างของพี่น้องคอดิจิเลียนี้ถูกตั้งคำถามและถกเถียงกันมาอย่างมาก ผู้เชี่ยวชาญอ้างว่าอุปกรณ์สมัครเล่นที่พวกเขาใช้นั้นไม่น่าจะสามารถจับข้อความที่มีรายละเอียดเช่นนี้ได้ นอกจากนี้ผู้เชี่ยวชาญยังตั้งข้อสังเกตว่าช่องสัญญาณเสียงจะไม่สามารถบันทึกการเต้นของหัวใจได้ คุณสามารถฟังเสียงบันทึกเหล่านี้ทางออนไลน์และตัดสินด้วยตัวคุณเองว่ามันจริงหรือไม่ผู้เขียนนิยายวิทยาศาสตร์โรเบิร์ตไฮไลน์เคยอ้างว่าตนมีข้อมูลโดยตรงเกี่ยวกับการสมรู้ร่วมคิดของสหภาพโซเวียตในบทความปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ชื่อ Pravda Means Truth ไฮไลน์กล่าวว่าขณะที่เขาเดินทางผ่านลิทัวเนียซึ่งอยู่ภายใต้การยึดครองของโซเวียต เขาได้พบกับนักเรียนนายร้อยของกองทัพแดงคนหนึ่งที่บอกว่าสหภาพโซเวียตได้ส่งมนุษย์ขึ้นสู่อวกาศในเช้าของวันนั้น แต่ภายหลังเจ้าหน้าที่ของโซเวียตกลับปฏิเสธข้อมูลนี้ในวันเดียวกัน หากเรื่องนี้เป็นความจริง เหตุใดสหภาพโซเวียตถึงประกาศแล้วรีบปฏิเสธการปล่อยยานอวกาศอย่างรวดเร็วขนาดนั้น หากภารกิจส่งผลให้นักบินอวกาศเสียชีวิต มีความเป็นไปได้ว่าสหภาพโซเวียตต้องการปกปิดความล้มเหลวในครั้งนี้ ทฤษฎีนักบินอวกาศที่หายสาบสูญได้รับความสนใจอย่างมากในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ และ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ จนข่าวลือและการคาดเดาเข้ามากลบข่าวจริงในปี หนึ่งพัน เก้าร้อยหกสิบเจ็ด หก ปีหลังจากที่ยูริ กาการินรอดชีวิตจากการเดินทางสู่อวกาศ นักบินอวกาศวลาดิเมียร์โคมารอฟเสียชีวิตเนื่องจากร่มชูชีพของยานอวกาศขัดข้องขณะกลับเข้าสู่ชั้นบรรยากาศโลก แม้ว่าเรื่องนี้จะเป็นความจริง แต่ข่าวลือที่ยังไม่ได้รับการยืนยันเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ก็ได้รับการรายงานควบคู่ไปกับข้อเท็จจริง นิตยสารแรมพาสได้ตีพิมพ์บทความที่อ้างว่าได้ข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ เอ็น เอส เอ หรือหน่วยงานความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐที่แอบดักฟังการสื่อสารของโซเวียต เจ้าหน้าที่คนดังกล่าวอ้างว่าได้ดักฟังการบันทึกเสียงคำพูดสุดท้ายของโคมารอฟ ซึ่งเขากล่าวอำลาภรรยาด้วยความเศร้าโศกก่อนจะประณามสหภาพโซเวียต หากการบันทึกนี้เป็นเรื่องจริง เหตุใดจึงไม่มีการเผยแพร่ หรือแม้แต่การยอมรับจากสหภาพโซเวียต วลาดิเมียร์ อินยูชิน เป็นนักบินทดสอบและนายพลของกองทัพโซเวียตผู้ที่เชื่อในทฤษฎีนักบินอวกาศที่หายสาบสูญหลายคน เชื่อว่าเขาอาจเป็นมนุษย์คนแรกที่รอดชีวิตจากภารกิจอวกาศ ทฤษฎีสมคบคิดนี้เริ่มขึ้นเมื่ออินยูชิน ซึ่งเป็นบุคคลสาธารณะที่ได้รับความเคารพกลับหายตัวไปอย่างลึกลับจากงานเฉลิมฉลองหลังจากการบินของยูริกาการินสหภาพโซเวียตอ้างว่าอินยูชินประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์และถูกส่งตัวไปจีนเพื่อรับการรักษา เรื่องราวนี้ฟังดูน่าสงสัยด้วยเหตุผลหลายประการนะ สหภาพโซเวียตมีระบบสาธารณสุขที่ดีพอสมควร จึงดูไม่น่าจะส่งบุคคลสำคัญอย่างอินยูชินไปรักษาที่ต่างประเทศ นอกจากนี้ยังมีข่าวลือว่าเขากำลังฝึกเพื่อเป็นนักบินอวกาศ บ้างหนังสือพิมพ์ถึงกับตีพิมพ์ภาพของเขาในชุดนักบินอวกาศ อย่างไรก็ตามสหภาพโซเวียตปฏิเสธว่าอินยูชินไม่เคยเข้ารับการฝึกนักบินอวกาศ สิ่งนี้นำไปสู่การคาดเดาว่าอินยูชินอาจถูกส่งขึ้นสู่อวกาศ แต่ยานของเขาตกขณะกลับสู่โลกบริเวณใกล้เคียงกับประเทศจีน และเขาถูกจับตัวเป็นนักโทษอยู่หลายปี แม้จะไม่มีการยืนยันข้อมูลใดๆ แต่ทฤษฎีนี้ยังคงได้รับความสนใจจากผู้ที่เชื่อในทฤษฎีนักบินอวกาศที่หายสาบสูญ ธรรมชาติของสหภาพโซเวียตที่ชอบปกปิดข้อมูล เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดการคาดเดาเกี่ยวกับนักบินอวกาศที่เสียชีวิต มีการยืนยันแล้วว่าสหภาพโซเวียตปกปิดการเสียชีวิตของนักบินอวกาศอย่างน้อยหนึ่งราย คือวลาติน บอนดาเรนโก เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด บอนดาเรนโกเสียชีวิตระหว่างการทดลอง สิบห้า วันในห้องความดันต่ำที่มีออกซิเจน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บนพื้นโลกหลังจากสิ้นสุดการทดลองในแต่ละวัน บอนดาเรนโกได้ล้างมือด้วยสำลีชุบแอลกอฮอล์ แต่เมื่อเขาทิ้งสำลีไว้ มันไปตกบนแผ่นทำความร้อนไฟฟ้าและเกิดไฟลุกไหม้ บอนดาเรนโกถูกไฟคลอกขณะพยายามดับไฟด้วยแขนเสื้อของเขา ต้องใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงในการเปิดประตูห้อง เนื่องจากความแตกต่างของความดัน เขาถูกไฟคลอกอย่างรุนแรงและเสียชีวิตหลังจากนั้น สิบหก ชั่วโมง สหภาพโซเวียตไม่ยอมรับการเสียชีวิตของบอนดาเรนโกจนถึงช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ และถึงกับลบใบหน้าของเขาออกจากภาพถ่ายของทางการ หากสหภาพโซเวียตปกปิดอุบัติเหตุที่น่าสยดสยองในครั้งนี้ได้ ก็มีความเป็นไปได้หรือไม่ว่าพวกเขาอาจจะปกปิดข้อมูลเกี่ยวกับนักบินอวกาศที่สูญหายในอวกาศเช่นกัน ในปี หนึ่งพันเก้ ก้าร้อยห้าสิบเก้า นักวิทยาศาสตร์จรวดชาวเยอรมัน เฮอร์มัน โอเบิร์ต ซึ่งทำงานร่วมกับรัฐบาลสหรัฐ อ้างว่าเขารู้แน่ชัดว่ามีนักบินอวกาศคนหนึ่งเสียชีวิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด และสงสัยว่าอีกคนหนึ่งเสียชีวิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า แม้รายงานของเขาจะไม่ได้รับการยืนยัน และเขาให้รายละเอียดเพียงเล็กน้อย และไม่มีแหล่งข้อมูลสนับสนุน แต่ก็ไม่ชัดเจนว่าทำไมนักวิทยาศาสตร์ที่ได้รับการยอมรับจะโกหกเรื่องนี้ อาจเป็นไปได้ว่าโอเบิร์ตเข้าใจข้อเท็จจริงที่ผิดพลาด แต่ก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ทั้งหมดที่เขาอาจมีข้อมูลวงในที่ไม่ได้เปิดเผยต่อสาธารณชน ในช่วงการแข่งขันอวกาศ สหภาพโซเวียตยึดถือความลับอย่างเคร่งครัด ภารกิจและการทดสอบต่างๆ มักไม่ได้รับการเผยแพร่สู่สาธารณะ แม้กระทั่งชื่อของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการออกแบบยานอวกาศก็ถูกปกปิดเป็นความลับของรัฐ สภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยความลับนี้เป็นเชื้อเพลิงให้กับทฤษฎีสมคบคิด ทำให้หลายคนสงสัยว่าสหภาพโซเวียตอาจกำลังซ่อนความลับที่น่ากลัวยิ่งกว่านี้ หลังจากการล่มสลายของสหภาพโซเวียต มีการเปิดเผยว่าสหภาพโซเวียตเคยปกปิดการเสียชีวิตและความผิดพลาดหลายครั้งตลอดหลายปีที่ผ่านมา ตัวอย่างเช่นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ที่ฐานทดสอบไบโคนูเกิดเหตุระเบิดครั้งใหญ่ทำให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่า หนึ่งร้อย คน รวมถึงบุคลากรทางทหารระดับสูงหลายคน แต่รัฐบาลรัสเซียกลับไม่ยอมรับเหตุการณ์นี้ จนความแตกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูปแบบการปกปิดหรือรายงานต่ำกว่าความเป็นจริงเกี่ยวกับภัยพิบัติเหล่านี้ทำให้ทฤษฎีนักบินอวกาศที่หายสาบสูญดูน่าเชื่อถือขึ้น เมื่อพิจารณาว่าสหภาพโซเวียตปิดบังข้อมูลในเรื่องอื่นๆของรัฐบาล การปิดบังการเสียชีวิตของนักบินอวกาศมันก็อาจจะเป็นไปได้ แม้ว่าจะยังไม่มีการยืนยันใดๆ แต่เป็นสิ่งที่ทำให้เราตั้งคำถาม ทฤษฎีนักบินอวกาศที่หายสาบสูญได้รับความสนใจจากสื่ออย่างกว้างขวางในช่วงสงครามเย็น หนึ่งในผู้ที่มีส่วนสำคัญที่ทำให้ทฤษฎีนี้แพร่หลายคือ ดรู เพียร์สัน คอลัมนิสต์จากวอชิงตันโพสต์ ซึ่งมีทัศนคติต่อต้านสหภาพโซเวียตอย่างรุนแรง ตลอดช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เพียร์สันเขียนบทความหลายชิ้นที่กล่าวว่าสหภาพโซเวียตปกปิดการเสียชีวิตหรือการหายตัวไปของนักบินอวกาศหลายคน เขาอ้างว่ามีบันทึกเสียงลูกเรือที่ร้องว่าบอกลาแผ่นดินแม่แทนเราด้วย เราหลงทาง เราหลงทาง อย่างไรก็ตามชื่อเสียงของเพียร์สันในวงการสื่อสารมวลชนไม่ค่อยน่าชื่นชมเท่าไหร่ เขามักถูกวิจารณ์ว่าเป็นนักข่าวที่ชอบเผยแพร่ข่าวลือ โดยเฉพาะข่าวคราวที่เกี่ยวข้องกับการเมืองวอชิงตัน และความเกลียดชังต่อสหภาพโซเวียต อาจทำให้เขาไม่ระมัดระวังในการตรวจสอบความจริง ดังนั้นการสนับสนุนทฤษฎีนักบินอวกาศที่หายสาบสูญจากเพียร์สันอาจส่งผลเสียมากกว่าผลดีในด้านของความน่าเชื่อถือ หลักฐานที่เกี่ยวข้องกับทฤษฎีนักบินอวกาศที่หายสาบสูญส่วนใหญ่อยู่ในรูปแบบของการคาดเดาและยังไม่ได้รับการพิสูจน์ข้อมูลจำนวนมากที่เคยถูกปกปิดโดยสหภาพโซเวียตในอดีตได้ถูกเผยแพร่ต่อสาธารณะ และนักข่าวในปัจจุบันแล้ว แต่ยังไม่พบบันทึกใดๆ เกี่ยวกับนักบินอวกาศที่เสียชีวิตหรือหายสาบสูญอย่างที่ถูกกล่าวอ้าง ผู้ที่ไม่เชื่อในทฤษฎีนี้มองว่านี่เป็นหลักฐานว่าข่าวลือเหล่านี้ไม่เป็นความจริง แต่เป็นเพียงเรื่องเล่าที่เกิดจากความระแวงในช่วงสงครามเย็น ในขณะที่ผู้สนับสนุนทฤษฎีกลับเชื่อว่าสหภาพโซเวียตอาจทำลายหลักฐานและบันทึกทั้งหมดไม่นานหลังจากนักบินอวกาศเสียชีวิต และเพื่อนๆล่ะฮะ คิดว่าทฤษฎีสมคบคิดนักบินอวกาศลับ และการสูญเสียเหล่านักบินอวกาศ ก่อนที่สหภาพโซเวียตจะส่งยูริกาการิน ขึ้นไปบนอวกาศได้สำเร็จ หากใครมีคำตอบหรืออยากจะไขข้อสงสัย ก็อย่าลืมพิมพ์ พูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ และก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Redfile Podcast และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ วันนี้ทางช่องก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ